มาพบกับพี่บีเช่นเคยค่ะ ในช่อง Infinity Channel อาชีนวลอ้าปาก โอ้ยจีจี้อ้าปาก ขยับมาทางนี้ลูกขยับขยับที่ใครที่มัน นั่งลงค่ะ นั่งลง นั่ง อ้าปาก เห็นไหมเก่งมาก อ้าปากเป็นเอาอ้าปาก พี่สีนวลอ้าปาก <laughs> เก่งมากลูก เจ้าจีจี้อ้าปาก <laughs> พี่โตอ้าปาก เก่งมากลูก จีจี้อ้าปาก ให้พี่สีนวลด้วยอ้าปากอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง อันนี้ให้พี่โตก่อนอ้าปากเก่งมาก ในใครอ้าปากไปแล้วมั้งอ้าปาก สีนวลอ้าปากโอ้โหอ้าปากรอเลย พี่โตพี่โตอ้าปากลูกอ้าปาก อันนี้เป็นอาหารสำหรับสุนัขอ้าปากลูก จีจี้ ให้พี่สีนวลพี่นวลอ้าปากไม่ใช่เก่งมาก พี่สิงโตอ้าปาก เก่ง คนละคำนะลูกเนาะ จีจี้อ้าปาก ตัวเล็กนี่ก็ใช่ย่อย อ้าปาก ขยับออกไปนิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงนะคะนิดนึงนั่งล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 งค่ะนั่งลงเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้นั่งก่อนนั่ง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  อ้าปาก <laughs> ชอบมากค่ะชอบชอบอ้าปาก เดี๋ยวของน้องจีจี้จีจี้อ้าปากเก่งมาก สีนวลอ้าปากลูกอ้าปาก เก่ง พี่สิงโตพี่สิงโตอ้าปาก เก่งมาก อันไหนคนไหนจีจี้จีจี้จีจี้อ้าปากโอ้โหจีจี้กี่คำใหญ่มากเลย สีนวลอ้าปากลูก เก่งมาก พี่สิงโตพี่สิงโตอ้าปาก เก่ง จีจี้จีจี้อ้าปาก สีนวลอ้าปาก คนละคำ อ้าวทีนี้คิวพี่สิงโตพี่สิงโตอ้าปากลูกอ้าปากเก่งมาก นั่นแหละ ของน้องจีจี้ อ้าปากลูกโอ้เก่ง สีนวลอ้าปาก เก่งโอ้สีนวลเก่งมากลูก สอนง่ายพี่สิงโตอ้าปาก ติดหนวด <laughs> อ่ะจีจี้จีจี้ขอจีจี้อ้าปากโอ้โหคิวจีจี้ละ อ่ะสีนวลอ้าปากลูก นั่นแหละ อ่ะพี่โตพี่โตอ้าปากอ้าปากทำไงอ้าปากอ้าปากก่อน เก่งมากลูก อันนี้ให้น้องจีจี้จีจี้อ่ะจีจี้อ้าปาก สีนวลอ้าปาก อ้าปาก เก่งลูกเก่ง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  อร่อยใช่ไหม นานๆกี่ครั้งอ้าปาก อ้าปาก จี้หลบไปนิดหนึ่งลูกอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องขยับเข้ามาค่ะไม่ต้องนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงค่ะลูกนั่งลง อันนี้ของพี่สีนวลพี่สีนวลอ้าปาก โอเคทีนี้ถึงคิวพี่สิงโตพี่สิงโตอ้าปาก โอ้เก่งมาก นี่ถึงคิวจีจี้อ้าปาก รู้ทันทีเลย อ่ะสีนวลอ้าปาก <laughs> สีนวลฉลาดจังเลยลูก อ่ะพี่สิงโตอ้าปาก ครับ อาหารกระป๋องอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจซื้อให้น้องหมาซื้อได้นะคะ มันเป็นคือจะรวมศูนย์รวมของวิตามิน ไม่แพงค่ะรุ่นเนี้ย4 กระป๋องแค่100 บาทเราไม่ต้องให้เขากิน ทานทุกวันก็ได้ ให้แค่แบบนานๆทานก็ได้ มันก็ช่วยได้ค่ะ ตอนนี้อ่ะอาหารสุนัขกำลังลดถ้าFC คนไหนที่ <coughs> เลี้ยงน้องหมาอยู่ให้เขาทานได้เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ของวิตามินต่างๆอ้าปากลูกอ้าปาก เราไม่ต้องให้เขาทานทุกวันนานๆทานได้ฝึกให้เขาเวลาอย่างเช่นเวลาเขาเจ็บป่วยหรือ อาจจะท้องเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพยายามฝึกให้เขาทานตรงจุดนี้ก็ช่วยได้ค่ะ สิงโตผ่าตัดมาหายแล้วนะคะ อ่ะ อุ้ยไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ อ่ะจีจี้อ่ะจีจี้อ้าปากก่อน อ้าปากโชว์ FC ก่อนลูกอ้าปากโชว์ FC ก่อนอ่ะสีนวลอ้าปากโชว์ FC ก่อน อ่ะอันนี้ของพี่สิงโตพี่สิงโตอ้าปากก่อนลูกอ้าปากอ้าปากอ๋อเก่งมาก อ่ะได้อีกคนละหนึ่งคำนะลูกเนาะอ้าปากค่ะ และตอนนี้อ่ะ ที่พี่บีซื้อมาได้เพราะว่าช่วงนี้ร้านอาหารสุนัขเขาลดราคาไง4 กระป๋อง100ค่ะทุกคน อ้าปากลูก เป็นศูนย์รวมของเนื้อแกะ เนื้อแกะนี่จะบำรุงขนบำรุงผิวหนังของเขา จะมีน้ำมันของ พืชต่างๆ ช่วยในเรื่อง ระบบภายในของเขาค่ะเอาหมดแล้วหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วสำหรับคลิปนี้พี่บีขอฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านช่วยกดไลค์ชอบก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ